สามส่วนส่วนหนึ่ง
โอ้ถ้า ถ้ามีเงินให้แบ่งสามส่วน
เออส่วนหนึ่งน่ะเฮ็ดจังไหนมาซั่นส่วนหนึ่งน่ะให้บ้านเขาว่า
หมายความว่าจังได
เออ หวานความว่าให้ซื้อหวยรวยเงินนั่นนี่แล้วเล่นการพนอกว่า
อ๋อตามอัธยาศัย
เออแสดงว่าบ้านเขาพาแล้วซุมนั้น
อืม
คืนมากก็คือคืนบ่คืนก็คือไป
ส่วนสองบัดนี้
ส่วนสองนั่นใส่ปากงูเห่างูสา
<laughs> เขาเล็กแล้วอัดปากข่อยไว้ <laughs> แสนหนึ่งเหรอ
นั่น มันฉลาดมันได้ยิน มันเคยได้ยินกูเว้า
แสนหนึ่ง
นาย
เออ
อ่านมาโลดแล้ว
อัดไว้ข่อยก็มิดเลยเด้
เออมิดแล้วเนาะ เออ
<laughs> มึงสิไปจังไดทำอะไร
ไปแล้ ว
เรื่องของเธอ
ก็เรื่องแล้ว
เออปากที่สามบัดนี้
ที่ ปากที่ทำมันฝังดินไว้
ฝังดินชื่อขี้ดินบ่
ห้อยก็ทำบุญสุนทานเนี่ยเนาะ
โอ้จำ
ฝังขุมทรัพย์ฝังขุมทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนา
โอ้
ไผสิไปลักก็บ่ได้ไผสิปล้นก็บ่ได้ฝังไว้
โอ้ทำบุญไปวัดไปว่าใส่ซอง
ใส่ซองใส่หยังแจกแบ่งแนวใดมันสิ้
โอ
เป็นบุญเป็นกุศล
ถวาย อืมสร้างโบสถ์วิหาร
สร้างโบสถ์วิหาร
<laughs> โอ้สามสามอัน
สามอันสามแบ่ง
เออสามแบ่งแบ่งเป็นสามส่วน
เออ แบ่งเป็นสามส่วน
โอ
ใส่ปากงูเห่างูสาผู้มีเมียก็ใส่ปากเมีย
้ อื
คันบ่ใส่มันก็เห่า
ม <laughs>